รายงานการดำเนินงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของโรงเรียนผาเมืองวิทยาคม ชื่อโครงการ โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ชื่อกิจกรรมนิเทศและตรวจเยี่ยมชั้นเรียน ผู้รับผิดชอบโครงการ นางศิวาพรจินดารัตน์ กิจกรรมนิเทศการเรียนการสอนและตรวจเยี่ยมชั้นเรียน โดยมีผู้อำนวยการ นางน้ำผึ้งจันเจริญ และคณะกรรมการตรวจเยี่ยมชั้นเรียน เพื่อให้กิจกรรมการเรียนการสอนเป็นไปด้วยความเรียบร้อย วัตถุประสงค์เพื่อการพัฒนาบุคลากร มีกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย หลักสูตรการประเมินผลเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น การดำเนินงานตามโครงการแล้วเสร็จตามโครงการเป็นที่เรียบร้อย ครูได้รับการประเมินครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ดำเนินงานขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการและคณะครูทุกท่านค่ะ